สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ช่องรามแบกกล้องครับผม มาแล้วมาแล้ว มันคือ อะไรเดี๋ยวมาบอกกันเดี๋ยวเปิดฝาแป๊บนึง ไม่ร้อนเว้ยวันนี้ไม่ร้อนเว้ย นี่ไม่อยู่แล้ว เอ๊ะลูกรักกูไม่อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวเราจะไม่สนใจเราจะมาสนใจนี้กัน นี่ มันคือเสื้อของช่องเรา ตัวเดียวบนโลกที่ผมทำแล้วผมไปหาร้านมา เดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บนึง มา เนี่ยแหละเปิดแบบเนี้ยแหละ เนี่ยแหละเปิดแม่งตรงเนี้ยแหละมาเดี๋ยว จะขึ้นแบบให้ดูแถวๆนี้ เนี่ยแบบที่ผมร่างไว้มันจะออกประมาณนี้อันนี้คือที่พี่เขาเอามาให้ผม ว่าออกจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นโลโก้ร้านไว้ข้างล่าง มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย น้อกลิ่นของใหม่ อายา อายา เฮ้ย เฮ้ย ไอโน เราปล่อยมันไป มา เอาว่ะ หอมไม่มีอะไรหรอก สั่งไป เกือบ2 อาทิตย์คุ้มค่าที่รอคอย เฮ้ยข้างหน้าเว้ยข้างหน้า นี่ข้างหลัง เห็นปะวะเนี่ยข้างหลัง นี่จริงๆว่ะทุกคน นี่ มาผมจะทิ้งหน้าเพจร้านไว้นี่นะตรงนี้นะ โอ้พี่เขาทำสวยมากคุยกันเองมากคุยกันเองมากเลยครับผม ขอบคุณพี่มากเลยครับมีช่องด้วยนะพี่เขามีช่องด้วยเดี๋ยวผมขึ้นในก็นี่ช่องพี่เขา ฝากไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะ สีมันแจ่มจริงๆเลยเว้ย ไปแล้วแค่นี้แหละบาย